ตอก ตอกปะตอกตอกปะตอกจึก จึกแล้วครับผมดูของผมนะโอ้โห สุดยอดยูทูบเบอร์นะครับผมนะ มีเมียยัง หน้าตาดีมีเมีย
มีสามสี่คนแล้วครับ
สวัสดีครับสวัสดีนะนะครับที่ชื่นชอบในการตกปลาทุกๆท่านนะครับผมวันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับกฤษเพชรดำกับช่องเพชรดำ Fishing Channel นะครับผมนะวันนี้ผมได้พานะมาที่บ่อตกปลาผู้กำกับ บ่อที่3นะครับผมเป็นบ่อปลาดุกเก่าแล้วก็ปล่อยปลานิลปลากาแล้วอะไรไม่รู้อีกมากมายในนี้นะครับผมเป็นแมตช์เปิดซิงเปิดหัวนะ บัตรอยู่ที่ 1,000 บาทนะครับผมเป็น open นะครับทั้งสปิวทั้งหลิว2ตะขอนะฮะเหยื่อก็ใช้ได้หมดนะฮะยกเว้นหมักเหม็นเหยื่อใยนะครับผม นอกนั้นก็ open นะครับผมนะ วันนี้ก็จะเป็นวันที่รวมดารานะฮะผมประมาณสัก10ช่อง YouTube นะครับผมอยู่ที่นี่นะครับผมก็เมาหัวเหมือนกันนะครับใครเป็นใครไม่รู้นะนักขนาดเลยนี่ โอเคเดี๋ยวไปดูบรรยากาศบ่อแล้วก็ไปดูน้าๆที่มาแล้วก็ช่องไหนที่มา ร่วมทริปกันวันนี้นะครับผม นะโอเคครับผม ไปรายแรกของเรานะฮะเหยื่อรายแรกของเรานะนั่งข้างผมอีกแล้วนะฮะ นะลองนะครับผมสหายฟิชชิ่งนะครับผม
ไปเมื่อไรกับปลากายกิจเนี้ย
นากะแล้วก็ได้นักเหลือเฮากันเนี่ย นี่ครับนี่ปลายังไม่ได้นะครับเนี่ยชัวร์ไม่ชัวร์นะฮะนี่แช่กระชังแล้วครับผมเนี่ยปลายังเบ็ดยังไม่ได้ตกนะแช่กระชังแล้วนะครับ ดู
ลองเข้าไปดูนะครับแกน1แกน2นะ
ไปดูได้ที่ช่องสหายแฟมิลี่ของน้าลองนะครับผมนะ
แกน1แกน 2นะครับ
ไปเดี๋ยวไปดูผู้ร่วมชะตากรรมอีกหนึ่งราย เยอะครับวันนี้เยอะครับผมนะเยอะ นี่ครับผมนะทีมงานนะฮะทีมงานลาบซ่าจิ้นซ่าแกงอ่อมอยู่นี่หมดนะครับผมกินข้าวเรียบร้อยแล้วครับผมนะ
กินอิ่มนั่งสบายแล้ว
นั่งสบายละโอ้นี่เป็นมือปลดเหรอครับ
<laughs> มือปลด
มือปลดปลาอย่างเดียว
มือปลดระวางมือปลดระวางมือปลดระวาง
โอเคครับผมอ่ะนี่ครับมาดูนะฮะนี่ฮะ
สวัสดีครับพี่
น้าโด่งนะฮะน้าโด่งนะฮะผม โอ้โหนี่ฮะ น้าโด่งภูทรฟิชชิ่งนะครับแต่ยังไม่มีเสื้อภูทรนะใส่สหายไปก่อนนะฮะ
ไปก่อนครับ
ไปโอเค
จะไปไหนจะเจียวสตางค์อ่ะ
โอ้อันนี้พี่ดีมครับผมเมียของพี่เอกนะครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ
ครับผมนี่ผู้จัดการบอกอะยังนะ บ่มีเตื้อเนี่ยบ่มีสักบาทเนี่ย
โอ้
โหเขาโอนได้ก่อนเขาบอกมันอยู่ในแบงก์ชาติเราต้องโอนจากสวิตเซอร์แลนด์มาเข้านี่ก่อนน่ะ
ก็ขี่รถไปเบิกมาก็ไป
เออไปย้ายรถเถอะอยู่ในรถป้นสตางค์อ่ะสวัสดีครับนี่นักไก่นะครับผมนักไก่นะฮะผมกำลังแล้วเสื้อลายงามๆนะฮะ
ครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวกำลังวันพุธครับปิดออเดอร์แล้วครับ
โอ้พี่
ประมาณ 3,000 ตัวเดี๋ยวเขาสั่งไว้3,000 ตัว
ครับผม
เบานะ3,000 ตัว
เขาเบานะ3,000 ตัว
อ๋อเมากะ
เอา
เอาแต่สองตัวเจ้ากับเมีย
ถูกต้อง
นะฮะโอ้โหเสื้อแกสวยนะครับผมนะนักไก่นะครับผมนะ อันนี้มาเจอน้าแม็กเมืองลีนะครับผมช่องเสพติด Fishing นะครับผมเสพติด Fishing ตอนนี้กำลังปรุงอาหารเสพติดอยู่นะครับผมจะติดไม่ติดเดี๋ยวมาดูกัน นะแกชอบสไตล์เป็นเฮล่านะครับผมสไตล์ Japan นะฮะ balance วันนี้จะตกสไตล์ไหนฮะน้าแม็ก balance นะฮะ อูเอะเหมือนกันเลยวันนี้ก็อูเอะแต่ผมระยะ45ครับน้าแม็กระยะอะไรครับ
36ครับผม
36ตรงนี้เป็นจุดที่อ่อยอาหารนะฮะน่าจะบันเทิงนะครับน้าแม็ก นะเดี๋ยวมาฝากชมนี่ในที่ช่องน้าแม็กนะครับผม
ครับผมฝากด้วยครับ
ครับเสพติด Fishing นะ นะริดฮันเตอร์ช่องริดฮันเตอร์
มาเจอกันเมินเลย
เจอกันเมินคิดถึงจังเลยตั้งแต่
จังเลย
แม่ตำ
แม่น
แม่เนาะแม่ตำนี่ครับ อาหารนี่
น้องใหม่
ไฮเกรดพลัสน้องใหม่วงการ
ด้วยครับผม
ของดีเมืองลำพูนอีกอย่างหนึ่งนะครับผมนะ นี่ไฮเกรดพลัสของนลิตนะครับผมนะกำลังปรุงเหยื่อนะครับอันนี้ใส่น้ำประมาณกี่มิลลิลิตรครับผมนี่ครับ
หมัว
โอเคครับแล้วแต่ใครจะเอาแฉะเอาพุ้ยนะครับก็แล้วแต่นะ ดูกันนะฮะไปดูที่ช่องริทฮันเตอร์นะครับผมได้เลยนะฮะ
FC นักดีนะครับติดตามช่องริทฮันเตอร์ด้วยนะครับ
โอเค
ขอบคุณมากครับผม
โอเคครับผมไป อันนี้ครับไปเจอมาน้องนี่เห็นแล้วครับผมนี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับนี่จะเอาอย่างเอาแยบ
เงียบไหนก็บ่มีเงียบ
มันมีแยบมันนึงจอมได้เลยค่ะก็แยบพี่ดำมันนี่ขนาดเลยค่ะ
อาหารดีต้องมีแยบอ่ะ
เออกะ
นี่นะครับผม
โอ้สุดยอด
แยบที่ดีที่สุดก็ต้องแยบเพชรดำนะผม
โอ้สุดยอดครับ
ถ้าซื้อของพี่กินนะครับแยบเพชรดำสุดยอดครับ
ครับอาหารไม่ต้องซื้อเลยนะครับผมไม่ได้ขายครับผมขายได้แยบครับผม
ไม่ ครับผม
เจ๊งแล้วครับผมงานนี้ครับผมนะอันนี้ก็นะครับผมจะเบิร์ดนะครับเจ้าของบ่อเคเคนะครับผมสักวันจะไปเยี่ยมเยียนนะฮะ นะวันไปเยี่ยมเยียนจะเบิร์ดนะครับผม
ไปก้า
ไปกาบัดได้สายสักเตือคิวเต็มตลอด
เดี๋ยวพี่มาที่ผมนี่เดี๋ยวผมจัดการให้
เออเอาคนเดียวแปรสายดีกว่า ไปจ่ายสายเดียว
โอ้ยตายแล้ว
นะไปนี่นะครับแมงเมนฟิชชิ่งนะครับผมเจอกันอีกแล้วน้องชายนะ นี่ฮะกระบองพานอนโอ้ไม่ใช่กะบองวานอนนะผมเจ้าตัวมันอยู่บุญเออไม่ไหนนะแล้วก็อี้หรือวิญญาณละนี่นะ
อ๋อลองลี่ คุณเพื่อน เพื่อนผมก็มานะครับเพื่อนผมก็มา
นะ
สหาย
สหาย
ก็เงียบมาเดียวเนี่ยก็เงียบมาเดียว
ก็อยู่หลังรถอะไม่ได้ย้ายรถตัวแน่เดี๋ยวพี่ไปเอามาให้นะเพราะยับนี่เวลาถ้าเดินกระเทือนหนักมาได้ เดี๋ยวไข่มันจะแตกนะโอเค
เนี่ยมันเป็นแยบที่พิเศษที่สุดเลยนะครับ
ครับผมนะ
แยบมดเพชรดำ
ไอ้ก่อยใส่กระแมดเนี่ย
สุดยอด
ได้นะส่งออกนะออสเตรเลียนะ3แกน50 บาทก่อนนะ นี่ครับ คุณหมอนะครับผมเนี่ยมันของแม่กี้อ่ะ
ขอบคุณครับ อ๋อเอาเมื่อกี้วางมา
มันเอากะ
ก็แบ่งกันกัน
แม่งอ่ะ หมอจะเอาอ่ะ
ก็เอานั่นเดียวแบ่งคนเดียว
อันเดียวแบ่ง อันหมอกลับไปเลย
บอกไม่ขี้ใจ
ไปแบ่งกับแม่กี้
เ
แบ่งกับแม่กี้คนเกิงผมก็มีแล้วไปวันนี้เรามาดูสุดยอดยูทูบเบอร์นะครับผมนะ นานุเพดีนะผมนาน้อยพี่โมชินะครับผมแล้วก็ทีมงานนะอันนี้น้องอย่างก็เอสไหมเนาะ น้าตอยฝากดูแลด้วยนะครับผม
อันนี้น้องเอก อันนี้น้องเอก
นะ นี่น้องเอกโอ้ให้น้องตั้งใดต้องปิกไปเกิดใหม่มาแต่เป็นน้องงามขนาดไอ้ตอนนี้กำลังทานข้าวกันนะครับ โอ้เอาเลยขอบคุณครับผมกินมาแล้วครับ
มาคิดพอกินมาพอกินหมูนี่มาแล้ว
เดี๋ยวอู้อันน่ะ เก่งไงน่ะโอ้โหละ ป
พอกินมาพอูกินหมูครับ
เอาพอกินนะโอ้อันนี้มันยังนะ
เป็นไก่ป่าครับ
อ๋อนึกว่านกมาคออิ่มใจกะ
ไก่ป่าลำไยนะเดี๋ยวมันเอามาแหม
โอ้สุดยอดไปเลยนะ นี่ฮะสุดยอดยูทูบเบอร์ตกปลานะฮะอยู่ที่นี่รวมที่นี่กันหมดนะฮะนี่
เนี่ยนักเก็ตยำมดที่ผมสั่งพี่มาเนี่ย
จอมป่าจะดี เอามาตำเหียเจ้าป้อ นี่ครับแยบหมดเพชรดำนะครับตกปลาได้กินได้ทำอาหารได้นะครับผมนะสั่งได้ครับผมเมืองนอกก็สั่งนะครับส่งได้หมดครับผมนะ ปั๊บก็ยินดีนะครับน้าน้อยโมชิมาเที่ยวลำพูนนะไม่ได้ไปแอวหาเลยนะครับติดภารกิจนะครับผม โอ้ยโอเคครับผมไปเดี๋ยวไปดูการตกปลากันต่อนะฮะไปดิ
006
มถามครับนะไอเอกว่ามันเคยกินข้าวหลามอ่ะมันกินข้าวหลามไผ่
ขลำไผ่หู้มัน
ถ้ามามันเหมือนอันนี้ข้าวหลามงกข้าวหลามควายข้าวหลามโคนข้าวหลามเหลือก่อนอย่ามันอู้อีนี่ เอาไปกินข้าวหลามไผ่ น่ามาดีละฮะมา เปิดเผยเมื่อกี้นะเขาก็โมโหเขาก็เลยถามเขาคนสื่อเนาะ น้าแม็กนะครับน้าแม็กมังลีนะครับตอนนี้เราจะตั้ง stand ยิง sniper แล้วนะครับผมนะตอนนี้นะครับ
เตรียมยิงครับเตรียมยิงครับ
นี่ฮะ
เตรียมซองเตรียมซองแล้ว
มีระดกระดับน้ำตัว โอ้ของเขาเนี่ยมีนะยิงมาได้ก็
ซะ ไอ้ยา
ให้แบทเขาจะหมดแล้ว
ลังวัดกันกันไปเนี่ย
โอ้โหนี่นะฮะเทคโนโลยีนะครับนี่ครับ นะครับนะคลิปให้ออกมาสมบูรณ์แบบที่สุดนะครับผมไหนกล้องซูมไปไหนกล้องซูมไปไหน
พร้อมพร้อม บัตันขาไม่เอามาอันเดียว
เจ้าปอ
เดี๋ยวบึกเลย
โอ้นี่หมอนี่หมอนี่ที่นั่งตกปลานะ นี่มาเลยนี่บอก โอ้นั่นผู้เอกไปอยู่ละผู้เอกอยู่ละกินข้าวอิ่มละหักเลือดข้าวอิ่มละกัดลอกอิ่มละ
เตรียมลุยแล้วนี่
นะไปเดี๋ยวผมจะไปลุยแล้วนะ นาริก็นั่งตรงนี้นะกำลังเสียบกล้องซูมนะ
ครับผม มันจะสั้นๆหน่อยนะครับ
ครับผมนี่อันนี้เป้าโอ้สีแดงปะลึงนี่สูตรของนารินะครับเดี๋ยวมาดูผลงานตอนเย็นกันนะครับอย่าลักปิกก่อนนะครับเดี๋ยวก็จะถ่ายรูปอยู่นะ
ครับผม จะให้ก็ว่าจะไข้หัว
ติดตามกันนะริทันเตอร์นะครับผมนะ ไป แล้วก็ไปนั่ง ตกกันนะฮะ น้าลองถอดเสื้อแล้วครับเอาแต่แล้วนะครับ
แล้วไม่ไปอ่ะ
ฮะ
แล้วไม่ไป2 เมตร
ไอ้ยังไม่ไป2 เมตรน่าเป็น3 เมตรปุ้น พอ4-5หรือว่าอันพอเนาะ เอาแต่แล้วนะครับนี่น้าลองเอาแต่นะครับถอดเสื้อแล้วกว้างบุ
ตายครับพี่ยังใส่เสื้อ
เพราะว่าหนาวกับไม่ได้เอามากับเสื้อหนาว
คน ใช่อบอุ่น
<laughs> หนาวตายเนี่ยบ่า นี่นะวันนี้ผมนั่งตรงนี้นะครับ กับเนี่ยครับผมนะน้าหม่อมนะฮะ อู่ปัตกรเซอร์วิสนะครับรถเสียรถพังเรียกได้นะครับผมเรียกได้ครับแต่ไม่ไปนะครับผมนะ
ตกอะไรครับตกหน้าดินใช่ไหม
อันนี้หน้าดินเลยครับลงหน้าดินจิ้มโซ่ๆน้ำมันลึกมันไม่ออกหรอก นี่เราก็ปรึกษากันนะครับว่าจะตกยังไงนะฮะ
รูปแบบการตกนะก็คนหนึ่งลอยคนหนึ่งหน้าดินนะครับ
ครับผมนะแล้วใครจะลอย
ผมลอยก็ผมลอยอยู่แล้ว
ลอยหันกันนะบนหันนะหันกันนะลอยนะหันกันนะ
ลอยขึ้นบนว่ะ
บ้านขอไม่ตาย
อันนี้ลงล่างเลยนะเพราะว่าไอ้ลอยลอยลอยกันเรียบร้อยกันเนี่ย
พี่
น่ะ
ลอยล่างลอยล่าง
ลอยล่าง <laughs> เป็นยังไงลอยล่างไป เตรียมพร้อมครับผมมาเตรียมพร้อมครับ
รอกันเดียว
มา
เดี๋ยวจะเรียน
ชม
จะโมงอ่ะ
ความบันเทิง ของโปรโมเตอร์เอก AB Fishing นะครับผมนะ จากบ่อพุ่มกับบ่อนี้เปิดน้ำหัวนะเป็นยังไง
เอาย่าง6 โมงเลยอ่ะรอมาเดียวอ่ะ
อาหารแห้งแล้ว
เอาเลยเอาเลย
หลายกล้องขนาด อาหารแข็งแล้ว
ลุยเลยครับ มันหมานะครับทุกคน
ปลาหลวงมั้ยเหรอ
ค่อยๆเมียนเอานะอย่าเอารุนแรงเกินนะ เอาเลยแบบนี้ปลอดภัย ห้ามอ่อยเหยื่อตลอดการ ตกปลาเลยนะวันนี้
ไปเซฟดีกว่า
เซฟเนี่ย
แล้วผมโดนแล้วครับ ผมโดนแล้วนะโดนแล้วนะ
ออกแล้วครับโดนแล้วครับนะโดนแล้วป้อใหญ่ครับ
เวอร์คิดเวอร์เบาน้อยเตอะ
ใหญ่อะ
น้อยนะ
มันใหญ่ครับ ติดฝาด
งามน้องเมย์เด้ มาแล้วคิดโอ้นี่สมใหญ่คิด
เบาหน่อย
ไอ้นี่สมใหญ่
เบา
นี่สมใหญ่โอ้แหงเกินแหงเกินใหญ่เกิน ไปไม่ไป เต็มปากที่
มาแล้วครับตัวแรกเย้เหมือนพี่เอกครับ ใจเย็นๆใจจุ่มๆ ใจจุ่มๆ ใจจุ่มๆ อ่ะผมจะเริ่มถ่ายอาการทุนแล้วนะฮะ แล้วนะฮะ
โอ้
เห็นกันไหม
โหปลาอะไรเนี่ย ที่โซกกับใจอ่ะเดี๋ยวผม
โดนอีกแล้วครับ ใหญ่ครับ
กินเบาโบน ยัง เปลี่ยนกันอีกแล้วเอาห้อยมาให้เลย
เปอร์
เปลี่ยนกัน
นะ
พอผ่านก็ โอ้ย
ดูนะครับดูนะครับ ค่อนข้างจะดุเดือดนะครับ
โดนเน้นเน้น
อืม
เน้น ไปพ่อจะไปหามัน
จอมป่าเอาพอละไปจอมป่า
โอ้ย
ยีนใส่มีมม่วน
กำมวนน่า
ไอ้ยังเก็ตตีมาไหวเลย
ก็จริงแหละ
ตั้ง
นะแม็ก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 โคตรเนอะนะแม็กเนอะ แม็กนี้นะฮะกับกูเนอะ
ใหญ่เลย
ที่ไฟใหญ่
โอ้โห โอ้โหอันนี้ลื่นครับ กินกัน
กินทุเรียนนะครับกินทุกคนนะครับตอนนี้ อยู่ที่ใครจะเร็วนะครับ ใครจะแน่นอนกว่านะหลุดเยอะครับหลุดเยอะ ใช่ติดแล้ว
บันเทิงกันทั่วหน้าฮะ
โอ้ยไผ่บางยา
โอ้ย อย่าลุดอย่าลุดอย่าลุด ลอยตกหินแล้ว
รถร้อยเราเดี๋ยวนะไอ้นะ
นี่สถานอากาศครับลอยลอยเลย
โอ้ยโอ้ย
ทุกไม้เลยเนี่ย พี่
ระวัง
โอ้หาว่าเลี้ยว
โอ้
นักกิจเรียบร้อยเป็นหนึ่งนะครับสู้ขิดไปแล้วหนึ่ง นักกิจเล่นสุดยอดเลยครับ
เอาเลยเหรอ เหนียวเลย
กลับมาแล้วครับ
อันนี้นะ1,500หรอ
ตักเอง
แค่ขาละ จมพวกฟ้าเนี่ย มันอาหารแข็งอ่ะ
ชิง ตอก ตอกปะตอกตอกปะตอกจึก จึกละขอข้อเดียวนะฮะขอข้อเดียว
สวน
ตอก จึกปะจึก
อาหารแข็งเราเจอ
จึกปะจึก
หาดีอ่ะ
โอ้ยจุกู
ดีจะตาย พอมันดูติ๊ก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 เนี่ยมันเล็มเนี่ยมันโอ้ อาหารมันล่ำก็ต้องเล็มกะ
ตอก
ไอ้บีผงโลมันจะน้อยๆเลยเนี่ย
ได้ปุ่นครับ
ตอก
ออกไปที่หมดอ่ะ
ตอก จึก
ยังบังหน้าไป
เอาละโอ้แบบว่านี่มันอยู่บนนี่ลูก
ลองยาตัวเดิมมาดิล่ะ เอาเลย
ยาวไปมันจะมันหนึบ
ไอ้บีผงเขาจะหนัก
เนี่ยผม
ตกสไตล์อูเอะนะฮะสองขอนะฮะ สองต่อขอนะฮะต่อข้อสับได้เลยนะ
ไปไข่อุ้ย
ออกไปไหนที่อยู่ฮะเนาะ มีเหมือนกันนะฮะเด้งขึ้นมาดูดู มีหมดเลย
โอ้รู้
เริ่มแปะแล้วนะครับเป็นสายใหญ่เดียวเลย เก่าสามเก้า เป็ดนอกตั้งไม่เห็น เอาไปป้อพี่ฮะ โอ้บนน่ะเด็ดอ่ะ
พี่ มันกินกลางอากาศเลยพี่ลอยก็ได้นะดินก็กิน แต่ลอยจะโวยกว่า แต่มันกินก็ได้ยากพี่กินก็อย่างอย่างก็ได้ ยาวปื้นก็ดีพี่เพื่ออนาคต ลมมันไหลอ่ะ ลมมันไหลอ่ะแต่ฝืนมันไหลแน่นอนอ่ะ
ตัวที่ไม่ใจเลยเอกก็โว้ยไปวันกันต่อจะไปวัน
เอส เอส ค่อนข้างจะกินดีนะ ตัวนี้บอกแล้วตอนนี้ กินทุกจุดนะครับปลาเยอะจริงๆ เฮ้ยวางเบ็ด โดนนั่งด้วยกันนั่นนะพี่ออก50ได้แบบเพี้ยแหละ ไงวะ ตัวพอแล้ว
ปลาแปลกได้รางวัลเหรอ
ก็บาทโดนก็บาท
บ้าก็มีนะเป็นบ้านะ
เป็นบ้าอีพี่ก็โง่
ตั้งบนตั้งหลุมบอกว่าตั้งบนเนี่ยโอ้มันอันมาหมดดีนะ ถ้าเจ็บตีมันนั่นนี่อีนะ
กิดกิด เบ็ดเบ็ด
มาดูผลงานของ
น้าลองลี่ของเรานะครับผม
น้าลองลี่นะฮะ
ถือว่าผ่านนะวันนี้ถือว่าผ่านนะวันนี้ถือว่า
สุดยอด
วันนี้
ผ่านนะครับ
ครับสุดยอดครับสุดยอดครับนี่นะครับผม
โดนซ้อมอะโดนลองลี่ซ้อมนะสุดยอดแท้ๆเลยวันนี้โอ้โห
ชื่อ สุดยอดเลยครับของน้าลองลี่
40-50 ตัวมีนะฮะ
น่าจะ
40 กิโลมีแน่นอน40กิโล รวมๆแล้วกำไรประมาณ2เท่าตัวนะครับวันนี้บัตร 1,000 บาท
สบายแล้วการไหนน่ะ
ไม่ได้ขายครับวันนี้ <laughs> พรุ่งนี้จะ
ไม่ได้ขายเหรออ๋อวันนี้ออเดอร์เหรอ
ใส่ขี้ปลาครับ
โอเคใส่ขี้ปลาแล้วก็เอาขี้ปลามา
โอ้ตายห่าแล้ว เอาขี้ปลาเอาใช่ครับ
ดองขมเนาะ
อันนี้ลำไปอีกอันนี้ลำไปอีกกัน
ดองขมแล้วก็เอาเนื้อปลาทิ้งนะครับนะนี่ครับไปติดตามดูช่องสาย Family ได้เลยนะกับช่องนาแม็กนะครับผมแม็กเมนฟิชชิ่งนะครับผม
ขอบคุณครับผม โอ้ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับปลาผมไม่ได้นะวันนี้นะ
เข้ามาถ้าผม
นะครับน้าเอกไปไหนอ่ะแล้วทำไมจ้างน้ามาเก็บขยะวันเท่าไหร่ครับผม
อ๋อ200-300ครับ ช่วยๆกันไป
200 มีเมียยัง หน้าตาดีมีเมีย
3-4 คนแล้วครับ
ขอบคุณน้าเอกนะครับผม
ดูของผมนะ
Nope. กาย เฮ้ยเก็บขยะช่วยกันเก็บขยะเราก็จะตอมตอมมานะ ตอมแปลว่าอะไรนะ
ตอมตอมกะ
ตอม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 
ตอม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 
นี่ครับ อ่ะครับนะมาดูผลงานรวมวันนี้นะฮะเพราะว่า วันนี้นะฮะ ดูข้างบนนะฮะมันไม่ work เลยนะฮะข้างบนมันเป็นต้นไม้ยืดระยะยาวไม่ได้ ตกได้สูงสุดแค่ 4.5 เมตรนะฮะก็คือ แล้วก็ช็อตไปเลยตอนกลางวันนะก็ได้แค่นี้นะพอเท่าที่เห็นนะมาดูกันนะ ก็ ไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะก็ถือว่า ยังไม่พอใจเท่าไหร่นะฮะเพราะว่า หลายอย่างนะฮะ ระยะอะไรแต่ปลานะมีแน่นอนอยู่แล้วแต่ เราได้ไม่เท่าที่เราคิดไว้นะฮะผิดแผนด้วยนะ ไปฝากนะติดตามรับชมนะครับติดตาม Fishing Channel ด้วยนะครับผมนะครับไป เดี๋ยวผมจะแบ่งปลาให้น้าไปนะฮะเป็นปลากระโห้นะครับผมจะให้น้าเขาไปนะฮะผมไปเพราะผมจะ ไม่เอานะไปมาพี่ ก็ไหนปลากระโห้ไหน เออนี่ อ่ะ เราจะเอาปลากระโห้ตัวนี้ ให้น้าไปนะฮะนี่ครับผมเขาจะไปเลี้ยงต่อนะครับนะ ไปโอเคครับผม ฝากกดไลค์ติดตามกันด้วยนะครับผม